อย่างตอนนี้คนจะบอกว่าโอ้ภูมิใจไทยเล่นแรงระวังคุณทักษิณจะเอาออกคุณทักษิณไม่กล้าภูมิใจไทยออกหรอกสิ่งที่ภูมิใจไทยทำกับคุณทักษิณตอนนี้เนี่ยนะทำกับแพทองธารตอนนี้เบากว่าสิ่งที่คนคนหนึ่งเคยทำเยอะคือคุณเสนาะเทียนทอง เสนาะเทียนทองพ่อสรวงศ์เทียนทองพ่อสุรชาติเทียนทองเสนาะเทียนทองซึ่งเคยเป็นเลขาไทยรักไทยแล้วปัจจุบันลูกเป็นเลขาเพื่อไทยเนี่ยปี49ขึ้นเวทีพันธมิตรด่าคุณทักษิณเสียหายเลยด่าโอ้โหเรื่องสถาบันเรื่องอะไรต่างๆมาหมดเรื่องโกงเรื่องเลวเรื่องมาหมดเลยอะแม้กระทั่งหนังสือที่พวกอาจารย์เจิมศักดิ์เขียนนะครับรู้ทันทักษิณเนี่ย
อืม
ถือว่าเป็นคัมภีร์สำคัญในการต่อต้านคุณทักษิณปี49คุณเสนาะก็เขียนด้วยเอาไงอ่ะเสนาะเทียนทองเนี่ยตอนนั้นเล่นคุณทักษิณหนักกว่าอนุทินและเนวินเยอะอนุทินเนวินเนี่ยแค่กระแอมว่าไม่เอา
อืม
Entertainment Complex เสนาะเทียนทองขึ้นเวทีพันธมิตรนะครับคุณทักษิณกล้าทำอะไรคุณเสนาะไหมวันก่อนยังไปวันเกิดพี่หนอครับพี่หนอครับ
อืม
ลูกเขาได้เป็นเลขาแล้วอะเพราะคุณทักษิณแกไม่กล้าเอาใครออกแกรู้ว่าถ้าแกเอาใครออกคนนั้นก็จะกลับมาเป็นศัตรูกับแกเพราะคุณทักษิณไม่กล้าเอาใครออกแล้วคุณเนวินอยู่กับคุณทักษิณมากี่ปีคุณเนวินกับคุณทักษิณนั่นคือคน DNA เดียวกันคุณเนวินก็รู้ว่ายังไงทักษิณก็ไม่กล้าภูมิใจไทยออกแล้วเพื่อไทยก็รู้ว่ายังไงนายก็ไม่กล้าภูมิใจไทยออกหรอก